ข้าววายงาหรือข้าวนวลงา งากะจะเป็นงาเจียงค่ะทุกคน เฮ็ดแบบโบราณ เฮ็ดแบบผู้เฒ่าพากินแต่กี้เนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเคยกินอยู่บ่คะ
นี่ค่ะทุกคน ข้าววายงาหรือข้าวนวลงา เดี๋ยวสิกินให้ทุกคนเบิ่งจ้ะ สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะจะพาพี่น้อง มากินข้าววายงาหรือข้าวนวลงานำกันจ้า
ก็จะเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆจั่งซี้ กะสิเอาไปตำเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่ปังก็จะมาตำงาค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่างาเจียงค่ะทุกคน บ่ฮู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเคยกินอยู่บ่จ้า งาเจียงเป็นงาที่หายากจ้ะ เวลาตำแล้วกะจะมีมันหลายกว่างาดำจ้ะ วันนี้ก็จะเอาไปตำนวลใส่กับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ครกกับสากกะต้องล้างให้สะอาดก่อนเนาะจ้ะ ตำให้เม็ดมันแตกละเอียดเนาะจ้ะ จะเอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ งานี่ก็จะตำละเอียดจั่งซี้ก็จะมีกลิ่นหอมๆเนาะจ้ะทุกคน จะเอาข้าวเหนียวที่นึ่งฮ้อนๆ แล้วก็จะเอามาใส่จ้ะ ต้องบีเอาจั่งซี้จ้ะ มันจั่งสิ งาจั่งสิทั่วถึงข้าวเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าข้าววายงา หรือข้าวนวลงา วันนี้ก็จะเอามาคนให้เข้ากันเนาะจ้ะ กลิ่นหอมๆค่ะทุกคน บ่ฮู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเคยกินอยู่บ่จ้า แม่ปังเป็นคนชนบทเนาะจ้ะ กะจะเห็นนั่นยายเฮ็ดสู่กินเนาะ บัดนี้ก็จะตำจ้ะ ตำละเอียดแล้วค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ข้าวนวลงาหรือข้าววายงาค่ะทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังลาวชนบทด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ